สวัสดีครับวันนี้ก็มา ร้านกาแฟริมทางนะครับ แถวศาลายาครับแถวถนนสำเร็จพัฒนา ก็ซอยในติ่งครับ ก็ร้าน Dogdoss ก็เป็นร้านกาแฟบ้านๆครับ ขายกาแฟด้วยแล้วก็ มีขายเมล็ดคั่วด้วย มีทั้งดริปทั้งเอสเปรสโซ่แล้วแต่สะดวกจะรับประทานครับมีหลากหลายเมนูให้เลือกสรร ก็เมนูประมาณนี้ครับ แล้วทำไมต้องด็อก นี่ครับ มียามเฝ้าบ้านอยู่ ดูวันนี้ไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่ เพราะ นี่ผมสั่งเป็นเอสเปรสโซ่บลูเบอรี่ ก็ใครสนใจมาลองชิมกันได้ครับที่อยู่ตามด้านล่างนะครับ